ทุกคน
มึงอ่านอะไรนี่
ชมกันเลย
อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe
ชมกันเลยพอ ว้าว ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเรากันด้วยนะจ๊ะท่านผู้ชม
ไปดูกันเลย ไปดูกันเลย
ให้พวกเราด้วยนะครับ
ก็
พี่อยากเป็นสไปเดอร์แมน